กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานขอชี้แจงแถลงไข ฝากตัวฝากใจช่วยจำให้ขึ้นใจกสรนั่นไง
กฎหมายคุ้มครองแรงงาน พระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงาน พ.ศ. 2541 และฉบับที่แก้ไขเพิ่มเติม
การใช้แรงงานทั่วไป วันและเวลาทำงาน ทำงานไม่เกินสัปดาห์ละ 6 วัน วันละไม่เกิน 8 ชั่วโมง รวมไม่เกิน 48 ชั่วโมงต่อสัปดาห์
เวลาพัก พักระหว่างวันอย่างน้อย 1 ชั่วโมง กำหนดให้พักคราวเดียวหรือแบ่งก็ได้ หากทำงานล่วงเวลาต่อไปอีกเกิน 2 ชั่วโมง ต้องจัดเวลาพักก่อนทำงานล่วงเวลา 20 นาที การทำงานล่วงเวลา การทำงานล่วงเวลา ต้องได้รับความยินยอมจากลูกจ้างเป็นคราวๆไป ต้องมีการสั่งหรือลูกจ้างขออนุมัติทำงานล่วงเวลา รวมแล้วไม่เกิน 36 ชั่วโมงต่อสัปดาห์
วันหยุดประจำสัปดาห์ วันหยุดประจำสัปดาห์ นายจ้างเป็นผู้กำหนดไม่น้อยกว่า 1 วันต่อสัปดาห์ มีระยะเวลาวันหยุดห่างกันไม่เกิน 6 วันต่อครั้ง ต้องจ่ายค่าจ้างให้แก่ลูกจ้าง เว้นแต่ลูกจ้างรายวัน ลูกจ้างรายชั่วโมง หรือตามผลงาน มีการสะสมวันหยุดได้ในงานโรงแรม ขนส่ง งานในป่า ที่ทุรกันดาร สถานบริการ และสาธารณูปการ
วันหยุดตามประเพณี วันหยุดตามประเพณี กำหนดจากวันหยุดราชการ ศาสนา และประเพณีท้องถิ่น นายจ้างเป็นผู้กำหนดให้ลูกจ้างหยุดไม่น้อยกว่า 13 วันต่อปี โดยรวมวันแรงงานแห่งชาติ นายจ้างต้องจ่ายค่าจ้างในวันหยุดตามประเพณี วันหยุดพักผ่อนประจำปี วันหยุดพักผ่อนประจำปี นายจ้างมีหน้าที่กำหนดให้ลูกจ้างหยุดเมื่อทำงานครบ 1 ปี มีสิทธิ์หยุดได้ 6 วัน กรณีทำงานไม่ครบปี นายจ้างอาจกำหนดให้หยุดตามส่วนได้ การเลื่อนหรือสะสมวันหยุด ต้องมีการตกลงกับลูกจ้าง นายจ้างต้องจ่ายค่าจ้างให้แก่ลูกจ้างในวันหยุดพักผ่อนประจำปี
วันลา ลาป่วย ลูกจ้างมีสิทธิ์ลาป่วยได้เท่าที่ป่วยจริง นายจ้างต้องจ่ายค่าจ้างให้แก่ลูกจ้างในวันลาป่วย ไม่เกิน 30 วันทำงาน ป่วย 3 วันขึ้นไป นายจ้างอาจเรียกใบรับรองแพทย์ได้
ลาคลอด ลูกจ้างหญิงมีครรภ์ลาคลอดบุตรได้ไม่เกิน 98 วัน รวมทั้งวันหยุดเพื่อการตรวจครรภ์ ลาคลอด จ่ายค่าจ้างแก่ลูกจ้างในวันคลอดบุตรไม่เกิน 45 วันทำงาน ห้ามนายจ้างเลิกจ้างเพราะเหตุมีครรภ์ มีสิทธิ์ขอเปลี่ยนงานได้ชั่วคราว ลากิจ ลากิจ ลาได้ตามระเบียบข้อบังคับการทำงานของนายจ้าง ลูกจ้างมีสิทธิ์ลาเพื่อกิจธุระอันจำเป็น อื่นๆตามเงื่อนไขที่นายจ้างกำหนด ลูกจ้างมีสิทธิ์ได้รับค่าจ้างอย่างน้อย 3 วัน
ลาเพื่อทำหมัน ลาเพื่อทำหมัน ลาได้ตามระยะเวลาที่แพทย์กำหนด นายจ้างจ่ายค่าจ้างให้กับลูกจ้างตามหลักฐานใบรับรองแพทย์ ลารับราชการทหาร ลาราชการทหาร ลาอันเนื่องเกี่ยวกับการเรียกพลเพื่อตรวจสอบฝึกวิชาทหารหรือทดสอบความพร้อมตามกฎหมายว่าด้วยรับราชการทหาร นายจ้างจ่ายค่าจ้างไม่เกิน 60 วัน
ลาฝึกอบรม ลาฝึกอบรม ลูกจ้างมีสิทธิ์ลาเพื่อการฝึกอบรม หรือพัฒนาความรู้ความสามารถ ลาฝึกอบรม เพื่อประโยชน์ต่อการทำงาน เพื่อพัฒนาทักษะความชำนาญ เพื่อสอบวัดระดับผลทางการศึกษา ลาฝึกอบรม จ่ายค่าจ้างในวันลานั้นหรือไม่ก็ได้ตามระเบียบข้อบังคับ